รวยอยู่กับแม่เนาอีแม่
เพิ่ นเห็นเจ้าว่าหั่นน่ะ
เห็นแม่ เอาบักฮุงมีเหล็กว่าฉัน บักฮุงมีเหล็กพี่น้อง
อยู่ไสคือบ่เห็นมันลุกแล้วบ่เมื่อวานบากข้างย่างอยู่ แห่งเพิ่นเอาสั้นไว้จังซี่ล่ะ มันก็ได้ ก็สิดูตัวมันเหี่ยวแต่หมู่บ้านก็เหี่ยวตัว อยู่ทางนี้ล่ะ บาดคือเห็นเป็นเลขเจ็ด
สวัสดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะ
โอ้ยอยู่ไสบ่ตาแห้งมันก็บ่เห็นหง
เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าแม่เนาจะเห็น
บ่เห็น
หรือเปล่า
ตัวนี้
เห็นบ่น้อบาท
บ่แม่นมันบ่เป็นมันเป็นตัวมันบ่ได้เขียนยากห่วยตัวบักข้าวเฮียน อยู่จนใด
ตัวบักใหญ่เลยแม่นบ่
นี่เอามาซั่นนี่ไผก็มาบ่ายหรือมันรูปบ่ไผก็บ่ายไผก็บ่ายก็เรียกมาถิ่มที่คุไว้
อย่ามันเหียอย่ามันเสีย
เสียซ้ำ
เสียสับ
แม่ว่าอย่ามันเสียเสียซ้ำพี่น้อง
เอามาตะโน่นให้เพิ่นเอามาอ้างข่อยอยู่ ข่อยเลยเบิ่งนำเพิ่นป้าเด็กทีหนึ่งข่อยว่า อยู่ทางนี้นี่อยู่ทางที่นี่ก็เลขเจ็ดอยู่เห็นแต่เลขเจ็ดเลขทีหนึ่งบ่เห็น
เห็นเลขหยังสรุปนี่
นี่อันนี้แต่เลขเจ็ดอยู่นี่
เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยที่มันนั่นมาเราเห็นอยู่ข้างไหนบ่ เรามาให้ข่อยมึงเราก็มาไว้นี่บัดนี้คนมาบ่ายดูไร เด้อมาค้างไว้นี่
ไอ้ สายด่วนเมืองอุบลเพิ่นบ่ได้โทรมาอีกบ่ครับ
บ่เห็น เดี๋ยวเบิ่งบักฮงก่อน
ให้มองนี่ว่ามันสิดูบ่มันเหี่ยวมันหลายมือแล้วเอามาเนาะ
เบิ่งบักฮงก่อนอีแม่กำลังเบิ่งบักฮง
แต่มือพร้อมเจ้าพุ่นพวกเจ้าบ่เบิ่งกึ่ง
บ่ครับ
บ่แม่
<laughs> ผมก็บ่รู้จัก
อยู่
แต่ว่าเมื่อนั้นชัดบ่แม่
เนาะ
ว้ายมันงาม
เพราะว่าเลขนี่มันเคยออกบักฮุง
เลขที่เป็นเลขที่
แม่น
งวดก่อนหันแต่ก่อนๆผุนปีไก่
มันใหญ่แท้ โอ้ยมันก็เลขจังสีจังสีเลขหนึ่งอยู่ข้างข้างย่างอยู่
เอา งวดก่อนกับบ่แม่น41นี่บ่
โอ้
ปีก่อนอีหยังเฮอ07เฮอ 41
มัน 58คือ8มัน85จังซี่แหละ
มันอยู่ทางนี้อันนี้แต่ว่าเด็กเจ็ดเห็นอยู่เด็กที่หนึ่งบ่เห็น
ที่บ่แม่นอันนี้บ่ไกลๆที่ทางใต้นี่
นี่อยู่หม่องนี้ก็คือมันหลุบคือนี่นี่นี่
ฮะ
นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะนี่ล่ะมันหลุบล่ะ โอ
อืมรับแต่ว่า
นี่แม่หนูว่า
้ยงามคักงามแม่จนเชียงไว้เนาะ
จะได้เสี่ยงไว้
ใส่
โอ้ยงามคือหยังเลยพี่น้องเจ้าไทยเอ้ยไทย
งามเป็นโตมังเกิงเลยติแม่
โอ้ยมันก็เป็นเด็กที่เด็กหนึ่งเป็นท่อนไต่มันมั่งกลางอยู่ คนที่เงินจะมานั่นแล้วหน่อย
บ่แม่นอันนี้บ่ บ่แม่นอันนี้บ่แม่
อยู่ยังสั่นล่ะยังสิอยู่ซื่อได้
หึ
จึงเอามาเสียงไว้นี่ล่ะไป
มันเห็นสัตว์
ชัดตัว
บัดนี้มันสุกคักมันหลดบ่สัตว์บ่
ย่านอยู่คือทำ
ครับ
มือเอามามึงเจ้าคือว่ามึงกินตะก้อยตะหยังว่ามึงหอดเด็กหอดมือก็จมไว้จ้ะ
ฮะ บ่
เลขสี่กับเลขสี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดอยู่ทางใต้นั่นแต่เห็นแต่เลขเจ็ดข้างอย่าง
อืม
บ่ตรงปลายมือนี่บ่
บ่แม่นเลข 7บ่นี่
นั่นล่ะเห็นแต่เลขเจ็ดเลขสี่หนึ่งบ่เห็น
ฮะ41มันบ่แม่นอันนี้บ่
มันหักงามมันใหม่เนาะมันสดๆเนาะเอามา
แม่บ่แม่นมันตัวนี้บ่ 41 เจ้า
ย่านเงียนมันสิรูปมันก็สิเหี่ยวเนาะ
นี่แม่
ครับ
เออ
เห็นแต่เจ็ดบ่
อันนี้มันเป็นเลข7อยู่แต่ว่าอันนี้เบิ่งไปมันจะคือเงาอยู่41นี่
นั่น เอออยู่หั่นล่ะ
แสดงว่ามื้อนั้นเห็นสามตัวเลยบ่ครับ
โอ้ยมันงามเนาะข่อยว่าสิว่าเฒ่าถ้ำเจ้าเห็นเฒ่าถ้ำมาบ่ข่อยวางสิเมื่อวานบ่ข่อยสั่นเพิ่นว่า
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บัดนี้ไผก็มาเมืองข่อยได้เอามาใส่คุไว้คนบ่ายหลาย
ครับ
ใส่คุ
แม่เน่าว่าเห็น41อยู่นี่ล่ะชัดชัดว่าซั่นนะ
<laughs>
จักไปอยู่ไสเฒ่าเฮงก็บ่มา
คะ อันที่เบิ่งนี่คือว่ามันเคยออกอยู่บักฮุง
โอ้ย
แต่ว่ามันก็ตรงกับดอกเลขสายด่วนนี่เนาะครับเนาะเลขสายด่วนเมืองอุบล
41 41 41ไผสิว่าไปไสก็เว้าโลดข่อยบ่จัง
ครับ
มันก็เป็นตัวเลขจังซี่ทำนะเป็นเลขจังซี่เลขสี่ก็อยู่ข้างๆมันเลขเจ็ดก็อยู่ทางใต้เลขเจ็ดอยู่ใต้เด้มาที่นี่
ครับ ครับ ครับ
มันเลขสี่แม่นบ่ก็เลขหนึ่งบัดนี้เลขเจ็ดอยู่แต่ว่าเลขเจ็ดปัดเห็นอยู่บ่เลขสี่หนึ่งบ่เห็น
ครับ
ค่ะ
บ่ซั่นก็สิเอาไปเสี่ยงที่คุไว้ติ
ญาติมันหลบ <laughs>
อย่างรวบๆซะมันสุกคักเนาะตัง
จังซั่นสิเอาไปเสื่องไว้ติว่าติแม่
เห็นบ่มันได้รวบเนาะตังเนาะมันเหี่ยวเนาะ
แม่น
มันมือเอามามือให้ได้สุกเนาะ
แม่นแม่
เอามามันก็สุกตัวเขาเสี่ยงที่คุไว้
<laughs> เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
พวกมหาเลขค่าตะกินก้อยบ่มื้อนั้น <laughs> ครับจังเห็นบ่ครับ
บัดเจ้าเมียแล้ว ยามมื้อเช้า โอ้ยข้อยก็เรียกไปผู้ใดเอาบอกกูมาว่าแต่จำผู้ใดไปมาเขียนเลขให้กูหั่นนี่ข้อยได้วาง
ครับ
เราก็ไปเฒ่าว่าซั่นเฒ่าเฒ่าขอจะทำมาบ่ข้าจะกินก็บ่เห็นเลขเห็นมือข้อยก็ว่าไป มันถูกหลายในรูปตัวตั้ง
<laughs> แม่นหนูว่ามันสุกแม่
ครับ
แต่ว่าเลขเจ็ดเห็นอยู่
มันสุกค่ะท่านผู้ชมมันก็เลยสิบ่เห็นเป็นตัวเลขแต่ว่าที่ชัดนั่นสิเป็นเห็นเลข7กับเลข 1 แต่ว่าเลข4นี่สิบ่ชัด7กับ1นี่เห็นชัดอยู่แม่ว่าบ่
แต่นี่ เลขเจ็ดห่วย นี่อยู่หม่องเดียวนี่เด็กเจ็ดเป็นคืออยู่นี่หม่องมันเป็นเด็กเจ็ดมันก็เด็กเจ็ดนี่มันก็เป็นเด็กสี่นี่เด็กสี่เด็กสี่ทั้งเด็กหนึ่งทั้งไต
สวัสดี FC นะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอยู่ที่บ้านของคุณแม่เนานะคะท่านผู้ชม
สิแม่นนี่แหละถ้ามันเป็นอยู่มุมอยู่นี่
ครับครับ
นี่แม่เนาเพิ่นบ่
นี่
อืมอาจจะแม่นก็ได้
ได้ไปหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่เด็กเจ็ดเห็นเด็กเจ็ดอยู่นี่
แม่นครับโอ้มันอยู่แบบแม่นบ่ตอนนั้น
โอ้ยข่อยให้เจ้าเห็นมือว่านกันมากก็สิเห็นชัดอยู่เนาะ
ครับเมื่อวานยังชัดอยู่แม่นบ่
งามแท้ ว้ายชัดเอามาเมืองนอนเมืองหลายผู้เดียวก็เอามาใส่คุไว้
ครับ
จนเดี๋ยวใส่คู่ไว้ญาติคนอันหยิบไปมันบ่
เนี่ย นี่เด้ เออขอญาติอีเขียวมาเอานี้ผมก็ได้มาใส่คุไว้เขาก็เอานี่โป๊กไว้
<laughs>
ขอบเสื่องหลาย
เลี้ยงไรกินบ่แท้แพทย์เอาอ้ามมาเนี่ยแพทย์ผู้ใส่ละแพทย์เอาน่ะ
เสื่องเขาเจ้า ไหน
นี่แพทย์ไปจังเลยอยู่แต่ว่าเด็กจีบ่เห็น
ครับ แต่เด็กเก็ตยัง
อ๋อ
เห็นแต่ว่าหนึ่งเห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นมุมๆเนาะทำ
เหลือ ครับ
เห็นนี่เป็น741บ่แม่
โอ้ย ข่อยเลี้ยงว่า
มันเด็กซีตัวใหญ่บ่
ข่อยตัวแห้งเอาเขาไปขายเนาะสี่ถุงบักซื้อแมงเด็กตัวเดียวไปขาย เขาสิไปซื้อเด็กแล้วล่ะ
<laughs> ขายเขา
ข่อยเพิ่นเว้าเด้เพิ่นขอ
ขายเขาใส่เลย
ข่อยบ่ให้เพิ่นข่อยเพิ่น200เพิ่นบ่ภูมิใจเพิ่นแต่สิไปเอาไปใจกูสิเทิร์นตัวเดียวระหว่าง
ครับ
เออ
โอ้ยเนาะมันยามมื้อเช้าหมู่ยามมื้อแลงมายามมื้อแลงเพิ่นก็กินเนาะยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็มาเมียนตะของแต่แก่ พ่อใหญ่เรียกอีหยังหั่นมาข้างย่างมันไผมาเขียนไผสิไปเขียนมันก็เป็นเลขสี่เลขหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
ครับ
เลขเจ็ดก็อยู่ซึ่งแต่เป็นเลขเจ็ดแต่ว่าเด็กเจ็ดยังเห็นอยู่นั่น
อ๋อเด็กเก็ตอยู่ทางใต้ ครับ
แต่เด็กสี่มันสุกมันได้เสียมันได้เสียเนาะตัง
ค่ะ
มันสุก อีหลีเด้ มันวางสิอีแม่เมื่อคืนซื้อ41กับ6บ่ต้องกลับบาดมันคือสิจักจิตคักแต่ก่อน
ครับ ครับ
ซื้อรถซื้อรถอย่าไปซื้ออะไรตัวเด้อมันว่า
ครับ
แจนข่อยเลยว่าสิ
เพิ่นมั่นใจเลยเนาะครับเนาะ
แจนข่อยว่าแม่นหยังแม่กูเห็นเนี่ยอยู่บักฮุงอีหา41ข่อยว่าเมื่อคืน
<laughs>
เห็นเลขอยู่บักฮงนะคะ
เออคือ
เห็นเลขอยู่บักงง
41 แม่ว่า
ที่แต่มันงามเนาะมันเหี่ยวแล้วมันสุกแล้วเนาะ
ค่ะ
มันข่อยว่าโอ๊ยข่อยได้ถามพ่อไง เมื่อวานเพิ่นมาบ่ยามมื้อเช้าวานข่อยมึงบ่เพิ่นได้มายามมื้อแลงสิเฒ่าน่ะทำไปหาเจ้าบ่บ่โอ๊ยยามเด็กออกก็บ่เห็นนะหั่นนี่ข่อยได้ว่า
ยามเหล็กมันเห็นอยู่ในบักฮงสัดๆเป็นหยังคือบ่มาคือบ่มาเบิ่งว่าติ
เออข่อยได้ถามพ่อใหญ่ เพิ่นมาเมื่อวานยามมื้อแลงมาแต่นาเฒ่าข่อยว่าน่ะทำมาหาเจ้าบ่บ่ว่าซั่น
อืม
ข่อยได้ว่าอยู่ไสมันบ่มาโอ้ยเพิ่นก็นอนแง้งอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็มึง
จ้ะ
เพิ่นก็เอาโต๊ะมานั่งอยู่นี่ข่อยก็มึงกับเพิ่น
คือสัตว์แท้ว่าติแม่
งามอีหลีเด้มันเว้าดิเด้บ่ได้แป้วบ่ได้ตียากมันเป็นเลขสี่เลขหนึ่งเลขเจ็ดก็มีน่ะเห็นเลขเจ็ดเห็นอยู่น่ะ
จ้ะ จ้ะ
มันสุก
แล้วมันตรงกับปู่จานครับพร้อมเด้
มันสุกมันก็สิไปทั่วตัวเมื่อวานมันน่ะสุกคักเด้
เนาะ ปู่จานเฮาให้
เมื่อก่อนเพิ่นเอามาเนาะ
เอามามื้อก่อนสามมื้อนี้
โอ้ยมันก็สุกเมื่อวานก็เห็นอยู่
มันก็สุกแล้วมันถึกแดดเนาะ
เมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าก็เห็นแจ้งบัดที่นี่ข้อยก็มาเอาสั้นมานี่บ้านก็ว่าอีเขียวเสียบักไก่ผำมามันสิมาเมืองเด็กกูสิบ้านสั่งข้อยก็มาเช็คกูไป
ย่านเพิ่นเห็นบักฮงตัวนี้
อย่ามันเอาไปกิน ที่เมืองเด็กค่ะ
ย่านเอามันไปกิน
<laughs>
อย่าเมืองเด็กก็ว่ามันเอาบักไก่ผำมา
หาไว้ให้แอดมินเบิ่งซะก่อนว่าติ
เออเห็นแต่บักไก่ผำสะอยู่มันเอามาตั้งไว้นี่
ค่ะ
ครับ
อ้าว ข่อยย่านมันเสียกินของกูซะเนาะข่อยก็เลยเอาอันผ้า
เอาเสี่ยงไว้บ่ครับ <laughs>
ที่เสียง นี่อย่าไปซื้อตัวอื่นซื้อรถที่หนึ่งอย่าไปซื้อถือบ่ถือซื้อตัวเดียวเติงจังๆรถ
สรุปตัวเลขเห็นในมะละกอนี่
ครับ
สื่อมันโหลด41นี่ล่ะบ่แม่
ที่161นี่ล่ะข่อยสิซื้อ
บ่ต้องไปซื้อหลายโตบ่แม่
บ่
41 4161นะคะเป็นตัวเลขที่เห็น
ซื้อเท่านี้ เห็นตัวนะ
จากมะละกอนะคะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยมันเหี่ยวพี่น้องเอ้ยข่อยเสียดายเด็กแห้งๆข่อยเสียงไว้เนาะแต่ว่าเด็กเก็ดยังเลยซ้ำ
ครับ
นี่เด็กเก็ดยังเลยมันก็ยุบไป นี่แหละนี่ที่เป็นบ่องนี่แหละต่างเมียนอยู่ดอกมันเหี่ยวมันได้หยุดเข้าไป โอ้ยมาเสียดายเต็มว่านกันมากเลยมันสิทายออกจากมันสิแกล้งตัวทั่วข้วยนี่
น้องเต้นบอกกับ41กับ61เนาะค่ะแม่
เออมันว่า
ค่ะไม่เห็นอยู่มะละกอก็ 41
จังซี่อีแม่เพิ่นว่าข่อยซื้อเรียกกับฟันข่อยได้อุ้มลูกน้อยมันว่าจังซี่เรียกไหนก็เรียกข่อยถูกมันว่าจังซี่เมื่อคืนมันโทรมาหาข่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ข่อยซื้อลอตเตอรี่ข่อยก็พอเท่าแน่นไปหาซื้อเลขอ้อมประเทศ <laughs> ก็เชื่อคักแต่บ่ ห่วยเห็นคักมันยังสิมันนางสิได้คักมันบ่ซื้อก็มันยังโซเสียมันว่า
ค่ะ
มันไปหาซื้อมันโทร
แต่ว่ามะละกอนี่เห็นเป็นเลขหมอแตนเลยเนาะ
ว้ายมันแต่เนาะคนก็เจียงไว้เนาะ
ตัวที่ชัดที่สุดคือตัวใดแม่
41
41
อุ้ยแต่บ่ยังถาม
แม่ก็เลยมั่นใจในตัวนี้
เพิ่นยังแฮงบ่เสียข่อยเพิ่นนอนแง่งอยู่เพิ่นบ่เอิ้นข่อยเท้าเท้ามาเบิ่งอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้เอาสั้นไว้นี่
บ่ ค่ะ
ว้าเลข41มาตัวนี้แท้ข่อยว่ามันก็เป็นเลข4กับเลข1อยู่นี่
เพิ่นก็เห็น พอแห้งก็เห็นคือกัน
พ่อใหญ่ได้เห็นก่อนข่อยเพิ่นได้เอิ้นข่อยมาเบิ่ง้
โอ
บอกม่วงมันก็เขียวมันก็สุกตัวมื้อนี่วันก็เขียวได้เห็นบ่นี่
เมื่อนี้หาบ่เจอได้พี่น้องนะคะแต่ว่าหนึ่งเจออยู่แต่ว่าสี่นี่หาบ่เจอเนาะแม่
โอ้ยเจ้าดอก แม่เอ้ยเจ็ดเห็นอยู่นี่เห็นเด็กเจ็ดเห็นบ่นี่เด็กเจ็ดมันเห็นอยู่
เลขมะละกอ41นะคะ
มองมันอยู่บ่ะนี่เดี๋ยวสิแม่นสิมั่งแม่แค่งานนั้นหม่องนี่อยู่ทำนี่นี่เห็นเด็กเจ็ดอยู่นี่
ถือกระปู ครับ ครับ
นี่ นี่เป็นแม่นอยู่ทางแม่นอยู่ที่มันเหี่ยวเขามันได้
มันหักสิบ่ชัดคืออันมือแรกเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมันชื่นมันต้องชัดตัว มันชัดเนาะ เฮ้ยเสียดายเนี่ยข้อยเลยถามหา ว่าพ่อเฒ่าก็วางสิเฒ่าทำมาบ่บ่เพิ่นว่าสิมื้อวานเพิ่นมาจำนี่มันมาฮอด
จ้ะ
มาก็มาฮอดเพิ่นก็มานอน
หนูบ่อยู่เนาะหนูไปสุรินทร์เนาะ
เพิ่นก็มานอนเบิ่งบักฮุ่งโอ้มางามโอ้ยอยากให้เฒ่าทำมาถ่ายซะว่าให้คนเห็นจังมาตัวใหญ่แท้เนาะ
บุญธรรมมาพอดี อยากให้คนเบิ่งอยากให้คนถือนำ
ข้อยให้คนมึง มันบ่เห็นมันก็บ่คันเห็นมันก็สิมันคักบ่แล้วมันเห็นบักใหญ่เนาะ
จ้ะ คันเบิ่ง หลายคน จ้ะ
มันบ่ได้ตียากมันเป็นโตบักใหญ่มันเป็นเลขที่เลขหนึ่งไว้
บ่ได้ตียากว่าติ
ตัวใหญ่ ว้าตัวเลขสี่เลขสี่ใช่ไหมเลขสี่คือเฮาเขียนก็เลขหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยคันมัน คนจนก็ถามเนาะ
จะเป็นงามเหรอครับ <laughs>
คันมาฮอดปั๊บจอดรถหอมหนกระตาพ่อเฒ่าน่ะทำมาบ่
41 41
41ซื้อรถข้อยสิซื้อ 41
ครับ
41 41 417บ่
มัน741
741
อ่ะให้เพิ่นจับวินวินเนาะ
เขียนเขียนเขียนไม่ใน 741
บาดนี้อีแตนได้โทรมาอยู่เมื่อคืนนี้ทำน่ะ
741
ครับ
แก้วก่อน อันไปอีแท้เพิ่นว่าข้อยไปซื้อลอตเตอรี่มาได้5ใบหนึ่งข้อยไปหาอ้อมแมวบ่มันบ่มีมันว่า
ตัวใดแม่ได้หาใบ
41มันว่ามันบ่มีมันว่าข้อยเอามาข้อยฝันว่าข้อยได้อุ้มลูกน้อยเป็นตาแพงแต่แพงลูกน้อยข้อย
อ๋อ หลังจากที่ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
เออมันฝัน
ได้ฝันอีก
มันได้โทรมาหาข้อยหนังเด่นคือดีมื้อคืน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยแตนข้อยว่า
เพิ่นโทรมาย้ำอีกมั่นใจเนาะ
แตนกูเห็นอยู่บักฮุ่งใส่อีห่ามึง41ข้อยว่างามงามแตนข้อยว่าจั่งซี้
ค่ะ ว่า
มื้อคืนข้อยก็มึง
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
ข้อยก็ มันว่ามันซื้อเลขแล้วมันฝันว่าได้ลูกน้อยมันได้อุ้มเอาลูกน้อย
วันนี้ครับ
โอ้ยคันแม่ถ่ายวันยังคนสิเห็นแกงคัก
แม่เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งได้แล้วค่ะ
เอ้ย41คือมันวายเนี่ยเนาะทำ
ผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะโอ้41
ครับ
โอ้ยคันมาว่านเจ้าสิออกย่านอย่าเอาบักฮุ่งไปนำพู้นแหล้วมันแกล้งคักเนาะมันเขียวเนาะ
<laughs> มันงามบ่ครับ
โอ้ยถามไผแฮงเราบ่มา
<laughs>
เราไปไสเรานานมาอยู่หม้องนี้ล่ะคือเราบ่ทันน่ะมาอยู่เพิ่นก็
แต่ก็ตรงกับปูจานเนาะปูจานเท่ากับได้714คือกัน
เอ้ย ข้อยก็มาเบิ่งเนาะ
ครับ
เพราะว่าหรือพ่อใหญ่เขียนเราเอามาแต่โน่นพุ่นเด้
ครับ โอ้เอามาตัวโน่นน่ะกำแพงพุ่น
เออมันบ่มันได้ปลูกมันพอเฮิมเบิ่มที่แรกแล้วว่าสิตำเริ่มแรกว่า
สวนกล้วย ครับ
นี่มีดสองคมข่อยกินอยู่นี่ แล้วว่าเฒ่าฟ้านบักฮุ่งตำเด้อซ้ำนี่
อันนี้เป็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลขมะละกอ
มันได้เห็นเลขเราเลยบ่ให้ข่อยตำ
ครับ
แล้วก็เอามาสั้นไว้แล้วก็มึง โอ้ยมางามแต่คุณพ่อคุณแม่หลวงปู่เพิ่นก็ว่าอยู่ผู้เดียวเพิ่นละ
<laughs> ครับ
ก็ปีนไปปีนมาปีนไป มาเมืองเขามาเมืองก็ไปเมืองน้ำเล่า ป๊าดพ่อใหญ่เด็ก 41
สรุปตัวเลขมะละกอยายเนาเห็นเป็น41 3 ตัว
มันสุกมันก็ได้แน่ทำ
ครับ
741หรือว่า417นะคะ
มันสุกมันได้เบิดอยู่
ครับมันเลยอันนั้นเนาะมันเลยซ้ำไป
เมื่อวานนี้งามคักแท้เนาะพอเฒ่าเฮงว่ามันไผหมอมาเขียนไว้เนาะเพิ่นว่า
ครับ
ไผสิมาเขียนใจมันก็เป็นอันเส้นจังซี่ล่ะ
บ่อันเลขชุดนี้มันตรงกันกับสายด่วนเมืองอุบลพร้อมกับของน้องแตนกับปูจานพร้อมตัวเดียวกันเลยเลขมะละกอก็
เพิ่นเอามา
ตัวเดียวกันนะครับ
แต่โน่นไห้พุ่นเด้เพิ่นเอามา เพราะว่าเฒ่าข่อยก็คงมาตำ
คางไอ้กำแพงบ่แม่
เออหม่องเคยเอามาแม่ตำ
อ๋อค่ะ
ครับ
เพิ่นได้ว่าสิตำบ้านพอข่อยได้เอาทิ้งไว้เพิ่นได้มาบ่ายเขา
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับสำหรับทางไลฟ์สดนะครับ
ตำได้บ่นอว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
อุ้ยเฒ่าเพิ่นว่าเลขเพิ่นว่าเลขเพิ่นว่าเลขอีหยังพี่บ้าเลขข่อยว่า
ตำเลย กำลังว่าสิต่ำนี่เห็นเลขเลยบ่ค่ะแม่
เออเพิ่นว่าแล้วก็เรื่องมาสั้นไว้นี่หม่องนี่คักๆนี่แหละนี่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 มันเป็นหูปอยู่นี่นี่เด็กเห็นชัดอยู่นี่ก็ก่อนสิว่า
ครับ
จ้าแม่
นี่
อืม
นี่เด็กซีมันอยากเป็นพุ่มๆอยู่นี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 ่ทำมันเป็นมุมๆอยู่นี่เมื่อวานมันก็งามตัวมันบ่เหี่ยว
อืม ครับ
นี่
มันเหี่ยวเนาะครับเนี่ยอันนะลบ
นี่แต่ว่าเด็กเกียดยังเหมือนเดิมอยู่นี่นี่
ครับ
มันเหี่ยวมันได้บ่เห็นเออนี่มันเป็นมันเหี่ยว
พี่น้อง มัน ก็สิบ่เห็นชัดแม่เนาะว่ามันเหี่ยวแล้วเพราะว่า
มันบ่เห็นชัด มันเหี่ยวโอ้ยหมู่บ้านนอนมึงอยู่เบิดมือเบิดเว้น
นอนเบิ่งเบิดมื้อ
ลงแล้วลงแล้วก็ไปเซกุไว้ก็มานอนอีกมื้อนี้เอามาเช้าก็มาเมืองอยู่
ครับ
อีเขียวว่าสิมาใครพำโอ้ยอีเขียวสิเอาของกูไปแล้วเซกุเชียงไป <laughs> จะว่าอยู่กู